อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้หน่อยนะครับ ผมมีข่าวจะมาพูดถึงสามเหตุผลนะว่าทำไมชาวเซเนกัลเนี่ยถึงอยากให้มาเน่เนี่ยย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับ ทุกคนลองฟังดูนะผมจะไล่เป็นลำดับขั้นตอนไปนะครับ มันถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดูเหมือนจะดับฝันแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับที่อยากจะเห็นซาดิโอมาเน่อยู่กับทีมต่อไปนะฮะ มาเน่ครับประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะว่ามีชาวเซเนกัลมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยากให้เขาเนี่ยย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลและคนก็จะทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการเดี๋ยวก็คงได้รู้กันนะครับ คำถามต่อมาก็คือทำไมชาวเซเนกัลครับถึงอยากจะให้มาเน่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์กันมากมายขนาดนี้ทั้งที่มาเน่เนี่ยก็อยู่ในสโมสรที่ยอดเยี่ยมอย่างลิเวอร์พูลอยู่แล้วและมีลุ้นแชมป์แทบจะทุกปีนะครับ มาดูเหตุผลกันหน่อยนะผมมีเหตุผลอยู่สามข้อนะครับผมเอาข่าวมานะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับที่จะเป็นไปได้ครับมองว่ามาเน่เนี่ยอยู่ใต้ร่มเงาของซาร่านะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความโดดเด่นภายในทีมเนี่ยมักจะมีคนพูดถึงแต่ซาร่ามากกว่ามาเน่อาจจะเป็นเพราะด้วยผลงานที่ซาร่าเนี่ยยิงประตูได้อย่างถล่มทลายส่วนมาเน่เนี่ยผลงานก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่สุดท้ายอะไรๆก็ซาร่าแถมทุกคนเนี่ยก็คงจะเคยเห็นภาพที่มาเน่เนี่ยไม่พอใจที่ซาร่าไม่ส่งบอลให้จนเป็นข่าวคลึกโครมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับทำให้เชื่อกันว่าน่าจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆในใจของมาเน่ที่มันเก็บสะสมมานานจนถึงเวลาต้องปลดปล่อยดังนั้นจึงไม่น่าแปลกนะที่ชาวเซเนกัลถึงอยากจะเห็นเพื่อนร่วมชาติของเขาเนี่ยโดดเด่นเป็นสง่ามากกว่านี้กับทีมอื่นนะครับ เหตุผลข้อที่สองนะครับย้ายเถอะเป็นตัวหลักแต่ค่าเหนื่อยมันน้อยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่ามาเน่เนี่ยมีค่าเหนื่อยอยู่อันดับที่สิบสองของลิเวอร์พูลทั้งที่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเขาได้ค่าเหนื่อย หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์น้อยกว่านาบีเกต้ากับอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนนะครับที่ได้รับอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ประเด็นนี้คงไม่ใช่แค่ชาวเซเนกัลที่ไม่พอใจแต่น่าจะรวมถึงเจ้าตัวมาเน่ด้วยนะครับที่ไม่พอใจนะครับ เหตุผลข้อที่สามครับหากย้ายไปบาเยิร์นเนี่ยจะกลายเป็นคนสำคัญทันทีนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยทีมตามจีบมาเน่อย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกำลังเจอปัญหาปวดหัวเลยนะครับในตำแหน่งกองหน้าเพราะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับจอมถล่มประตูประจำทีมเนี่ยกระสันอยากย้ายออกจากถิ่นอาริอันส์อารีนาแบบสุดๆถึงขั้นมีข่าวว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยอาจจะใช้กฎเว็บสเตอร์นะครับซึ่งเป็นกฎที่ให้ผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบแปด ปีเนี่ยสามารถซื้อสัญญาตัวเองเพื่อเป็นอิสระได้และย้ายไปร่วมทีมอื่นได้อย่างสบาย ราคาก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านยูโรนะครับสำหรับกฎเว็บสเตอร์นะครับ ดังนั้นครับมีความเป็นไปได้ครับที่เลวานดอฟสกี้เนี่ยจะย้ายออกจากทีมเพื่อเพิ่มมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและถ้าสุดท้ายเนี่ยเสือใต้ต้องเสียเลวานดอฟสกี้ค่ะและดึงมาเน่เข้ามาแทนที่เนี่ยมาเน่ก็จะกลายเป็นดาวเด่นแห่งทัพเสือใต้ในทันทีแถมยังมีลุ้นเดินหน้ากวาดแชมป์ไม่ต่างจากอยู่ลิเวอร์พูลเลยโดยเฉพาะถ้วยบุนเดสลีกาที่น่าจะได้จนเบื่ออย่างแน่นอนนะครับ โอ้โห ก็นี่คือสาม สามหัวข้อก็คือสามเหตุผลที่อาจจะเป็นไปได้ครับที่ที่มาเน่ย้ายทีมก็เพราะมีสามเหตุผลนี้นะครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือมองว่ามาเน่เนี่ยอยู่ใต้ร่มเงาของซาร่า เหตุผลที่สองนะครับย้ายเถอะเป็นตัวหลักแต่ค่าเหนื่อยมันน้อยนะครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายครับเหตุผลข้อที่สามหากย้ายไปบาเยิร์นเนี่ยจะกลายเป็นคนสำคัญทันทีนะครับเพราะว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยจะย้ายออกนะครับ โอ้โหทุกคนคิดว่าไงเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าหรือไม่เห็นด้วยก็เม้นเข้ามาได้นะสำหรับสามเหตุผลนี้ที่มาเน่เนี่ยจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆเย็นๆครับสวีดัสสวัสดีครับ